นี่ ดูอากาศก็หนาวนะครับ ดู แม่ค้า หากระถางไปด้วย มะพร้าวสับดินปลูกหนุ่มเกษตรนะครับผม ถ้าไหนสนใจก็ทักถามกันเข้ามาได้นะครับผมขายดีในเกาหลีใต้นะ
어, 가요, 가요. 제가 알아서 할게요.
เอ๊ะเน่เน่คำสมิดา
네.
นี่ อ่านะครับ น้องแหม่มทำอะไร น้องแหม่มทำอะไร
ไทคอนค่ะไทคอน
ขายไม่ทันเท่าไหร่ อืม ไทคอนมาอีกแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลย แป๊บเดียว วันนี้ก็นักข่าวก็มาทำข่าวด้วย รอบนี้รู้สึกว่าด่างไม่ ด่างกระจายนะครับเป็นเป็นด่างกระจาย มาเท่าไหร่นะทั้งหมดเท่าไหร่นะห้าร้อยใช่ไหม ทั้งหมดมาห้าร้อยต้นนะนะครับขายดีมากเลยนี่พี่เพื่อน ขายดีมากๆนะครับ เป็นไม้ ฝันเนื้อเยื่อเนาะไม้เนื้อเยื่อนะครับผม ไปน้องเมย์ลุยครับทางนี้ <laughs> ขายดีจริงๆแล้วกระถางละเท่าไหร่ กระถางละ กระถางละถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสามพันนะครับผมถ้าเป็นเงินไทยนะสามพันเป็นหนุ่มเกษตรแบ่งไป ให้พี่เพื่อนที่ไทยนะครับผมกระถางละสองพันเจ็ด นะครับสองพันเจ็ดรวมส่ง แต่ถ้าขายที่เกาหลีก็กระถางละสามพันห้าขึ้นไปแล้วแต่ความสวยงามนะครับถ้าสวยถ้าด่างฮาร์ปถ้าอะไรก็ ราคาก็จะ สามพันห้าขึ้นไปนะครับผม ไทยคอนน่าเก็บนะพี่เพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าราคาเขายังยังดี ยังดีแล้วก็เป็นไม้ที่สวยงามนะครับผม ทำไปทำมาก็เหมือนป่าไทยคอนเลยนะครับพี่ๆเพื่อน เหมือนป่าไทยคอนเลย นะครับมีแต่ไทยคอนทั้งนั้นเลยนะครับผม รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นด่างกระจายนะครับด่างฮาร์ปจะไม่ค่อยมี แต่ส่วนใหญ่จะเป็น ด่างประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อน ก็ถือว่าสวยนะครับผมไม้ด่างนะมันมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไปไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามันจะด่างแบบนี้ตลอดไป นะครับใบ อ่าเผลอๆใบใบใหม่นะนะครับอนาคตใบใหม่ ต่อไปอาจจะเป็นฮาร์ปเป็นอะไรมันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับไม้ด่างแต่ละใบนะครับเราอย่าเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมขอให้ด่างอย่างเดียวขอให้เชื้อดี เชื้อถือว่าโอเคนะครับผมถ้าแบบนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่ง ถ้าพี่พี่เพื่อนรับสิบกระถางขึ้นไปยี่สิบกระถางขึ้นไปนะครับราคาอีกราคาหนึ่ง นะครับพูดคุยกันได้ นะครับท่านไหนที่จะเอาไทคอนไปเปิดตลาดนะครับขายราคาเบาๆในไทย นะครับ รับรองว่าไทคอนเป็นไม้ที่ขายง่ายขายคล่องนะครับ เนี่ยไม้อนาคตอีกตัวหนึ่งซึ่งราคาเขาลงยากมากเลย ที่เกาหลีนะครับขายดีมากเลยพี่เพื่อนนะครับถึงมาอัปเดตให้พี่เพื่อนดูกัน สั่งมาหลายชุดแล้วนะครับ เดือนนี้รู้สึกว่าสั่งมาสองสองสองรอบเนาะ สองรอบนะครับผม สองรอบรอบนี้ก็ห้าร้อยรอบที่แล้วก็ประมาณสามสี่ร้อยนะครับแป๊บเดียวก็หมด ขายดี ส่วนตัวไหนที่สวยๆเราก็ตั้งเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะครับ ไม่มีพวกมิ้นพวกอะไรเนาะ ไม่มีเลย
ตั้งแต่ลายนี้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาอ่ะ
หมดยังน้องผมเห็น
หมดละ เหลืออีกครึ่งถาด
นี่ครึ่งถาด
ห้าร้อยสิบเจ็ดต้น
เดี๋ยวจะพาไปดูชุด ชุด ชุดที่แล้วนะครับอันนี้ชุดใหม่นะเดี๋ยวจะพาไปดูชุดที่แล้วนะครับ เป็นดงเลยนะพี่พี่เพื่อนนะครับเป็นป่าไทคอนแล้วตอนนี้ ถ้าโตถ้าโตมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไม่ทันเลยนะ นะครับ เขาจับด่างประมาณนี้แหละ ด่างกระจายนะครับต้นจริงสวยเหมือนกัน เนี่ยยกมากระถางไหนก็จะด่างประมาณนี้ จะด่างประมาณนี้ นะครับเนี่ย สี่ใบห้าใบนะครับต่อต่อต่อกระถางหนึ่งนะครับต่อหนึ่งกระถางก็สี่ใบห้าใบพี่เพื่อน สวยเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ด่างสวยๆอย่างนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันเอาไป เลี้ยงฟอกอากาศไป เลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือเอาไป แบ่งปัน นะครับเอาไปต่อยอด เราไปดูชุดที่แล้ว ชุดชุดที่แล้วอยู่ไหน นี่นี่ก็คือชุดที่แล้ว ชุดก่อนหน้านี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยออกมาสวยทุกใบทุกต้นทุกกระถางเลยอันนี้จะเป็นเกรด A นะครับจะเป็นเกรด A ท่านไหนที่สั่งกับหนุ่มเกษตรไปก็จะได้ชุด ชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุด ชุดเอ่อ ด่างกระจาย แต่ชุดนี้นะครับทางร้านจะเพิ่มขึ้นเอ่อจะจะเพิ่มราคาขึ้นพี่ๆเพื่อน จะเพิ่มจะเพิ่มราคาเพราะว่าค่อนข้างที่จะสวยงาม เห็นไหม ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับเป็นไม้ยอดฮิตยอดนิยมก็ว่าได้ในตอนนี้ณเวลานี้เลยนะครับในประเทศเกาหลีใต้ นะครับชาวเกาหลีให้ความสนใจมาก สวยจริงๆดูดู ดูใบใหม่เขา นะครับ เราสั่งมาสามชุด นะเท่าที่จำได้นะสามชุด นะครับผม ก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีทุกชุดเลย นะครับถือว่าคนที่บลีดพัฒนาเนื้อเยื่อไทคอนนะครับผม ถือว่า หัวเชื้อดีนะครับ หัวเชื้อดีมากเดี๋ยวชุดนี้เราก็จะตั้งไว้ไปไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะครับ สามสี่ เดือน เขาก็โตแล้วโตแล้วสามารถยกยอดได้อ่าสามารถตัด ตัดวางข้อได้นะครับผม เราไปพาไปดูกี่โมงแล้วเนี่ย อันนี้จะห้าโมงสิบนาทีแล้วนะครับ เนี่ยชุดนี้ที่หนุ่มเกษตรเก็บไว้นะครับ ชุดนี้ชุดนี้เลย เอาแบบเทพๆนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดพี่นะครับชุดพี่เลย โตแล้วนะครับหนุ่มเกษตรไว้ทำแม่นะตั้งแม่นะครับผมอันนี้คัดเอง นะครับคัดเอง คัดเองแล้วเก็บไว้เอง รู้สึกว่าเสียดายไม้ที่สวยนะครับผม เสียดาย ท่านไหนมีโอกาสเก็บก็เก็บนะครับช่วงที่ราคาไม้ ยัง ยังน่าซื้อณตอนนี้นะครับผม ถ้าโอกาส โอกาสหน้าหรือวันข้างหน้านะครับผม ไม้มันเวลามันขึ้นมันขึ้นน่ากลัวมากพี่ๆเพื่อน ขึ้นน่ากลัว ก็ท่านไหนมีโอกาสเก็บก็เก็บก็รีบเก็บนะครับ อย่างภูปีกนกด่างก็น่าเก็บ ด่างฮาร์ปทั้งนั้นเลย นี่ นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับใบละพัน เนี่ย ทักเข้ามาได้ ลุงเศษเก็บไว้ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องเนี่ยพี่ๆเพื่อนชาวไทย นะครับปูปีกนกด่างสวยๆเอาไปตั้งแม่ หรือจะเป็นอะคูมินาต้าหรือหรือ มอนสเตล่าหรือเอดัน มอนสเตล่านะครับผม ลาเนต้า นะครับหรือสนใจเดหลีด่างขาวด่างเหลือง ด่างประกายดาว มีนะครับผม ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ที่หนุ่มเกษตรแยกไว้แล้วนะครับผมด่างขาวเนี่ยก็คือ กระถางละ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ แบบนี้นะ สามพันห้าร้อย รวมส่งเอาไปเลย เป็นไม้ที่ สวยงามโดดเด่น นะครับดูใบ เนี่ยเปิดใบแล้วนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ทรงพุ่มนะครับทรงใหญ่ทรงพุ่มน่าเก็บ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับไทคอนเข้ามาใหม่นะนะครับเพื่อ พี่น้องพี่ๆเพื่อนนะท่านไหนสนใจนะครับผม อันนี้หยกสยามใช่ไหม นี่หยกสยามนะครับผม เดี๋ยวจะยกยอดให้หมดเลย อันนี้ไม่ขาย ปูปีกนกนางก็ค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเลยตัดเดือนละครั้งนะครับ ตัดเดือนละครั้ง ส่วนกวักทองเทพ นะครับผม ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม มันอยู่ในร่มเกินไปนะครับใบอาจจะไม่ ทองเท่าไหร่ แต่ถ้าไปอยู่ในที่แดดประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะมีความ หน้าทอง นะครับใบเหลืองทองสวยงาม นี่ก็คือด้านบนเขาจะโดนแดดมาก สีเขาสีก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเนี่ยสีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือกวักทองเทพท่านไหนสนใจนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะ นะครับ แบบนี้เลย แยกให้แบบนี้เลย นะครับก็กระถางนี้นะครับ ตอนนี้จะขึ้นราคาแล้วนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำยากมากต้องใช้เวลาด้วยกว่าจะทำจำนวนได้นะครับผม กระถางละห้าพัน ห้าพันสาม นะถ้าเป็นไม้ที่เราชำประมาณนี้ได้แล้วนะครับประมาณนี้ห้าพันสาม แต่ถ้าเป็นชำใบที่มี อ่ามีรากแล้วนะครับผมก็จะ สี่พันเจ็ด สี่พันห้าหรือสี่พันเจ็ดประมาณนี้แหละจำไม่ได้นะครับผมท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามา ดูมีเดียม มือเสือนะครับ ตัวนี้นะครับใบละสามหมื่นนะครับผมที่เกาหลีใต้นะครับท่านไหนเก็บได้ก็รีบเก็บ นะครับที่ไทยราคาเท่าไหร่ก็ น่าจะราคาเบานะครับผมถ้าเก็บได้ก็รีบเก็บนะครับมือนี่เอ่อมือเสือ ถ้าแบบนี้ นะครับผม สี่พัน สี่พัน สี่พันเจ็ด สี่พันห้าประมาณนี้แหละครับผมกวักทองเทพนะ อืมได้ประมาณนี้เอาไป เอาไปแล้วก็แป๊บเดียวนะครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็โตถ้ามี ยอดมีอะไรเขาสมบูรณ์แล้วนะครับผม น่าจะเอาไปเก็บเอาเก็บตั้ง ทำสายพันธุ์ มีอะไรอีกน่าสนใจ ถ่ายแต่เดิมๆเนาะไม้เรายังไม่มีมา แบบสวยๆเท่าไหร่นะครับผมมีแต่นี่แหละประมาณนี้แหละแก้วสารพัดนึกด่างตัวนี้น่าเก็บนะครับด่างเหลือง อย่างไฟเด็กด่างเหลืองก็มีนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดู ยามเย็นนะครับผม อะไรน้องแอม โอเคครับผมสวัสดีครับ น้องแหม่มทำอะไร น้องแหม่มทำอะไร
ไทคอนค่ะไทคอน
ขายไม่ทันเท่าไหร่ ไทคอนมาอีกแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลย แป๊บเดียว วันนี้ก็นักข่าวก็มาทำข่าวด้วย รอบนี้รู้สึกว่าด่างไม่ ด่างกระจายนะครับเป็นเป็นด่างกระจาย มาเท่าไหร่นะทั้งหมดเท่าไหร่นะห้าร้อย ทั้งหมดมาห้าร้อยต้นนะนะครับขายดีมากเลยพี่เพื่อน ขายดีมากๆนะครับ เป็นไม้ ฝันเนื้อเยื่อนะเป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับผม ไปน้องเมย์ลุยครับทางนี้ <laughs> ขายดีจริงๆแล้วกระถางละเท่าไหร่ กระถางละ กระถางละถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสามพันนะครับผมถ้าเป็นเงินไทยนะสามพันเป็นหนุ่มเกษตรแบ่งไป ให้พี่เพื่อนที่ไทยนะครับผมกระถางละสองพันเจ็ด นะครับสองพันเจ็ดรวมส่ง แต่ถ้าขายที่เกาหลีก็กระถางละสามพันห้าขึ้นไปแล้วแต่ความสวยงามนะครับถ้าสวยถ้าด่างฮาร์ปถ้าอะไรก็ ราคาก็จะ สามพันห้าขึ้นไปนะครับผม ไทคอนน่าเก็บนะพี่เพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าราคาเขายังยังดี ยังดีแล้วก็เป็นไม้ที่สวยงามนะครับผม ทำไปทำมาก็เหมือนป่าไทคอนเลยนะครับพี่ๆเพื่อน เหมือนป่าไทคอนเลย นะครับมีแต่ไทคอนทั้งนั้นเลยนะครับผม รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นด่างกระจายนะครับด่างฮาร์ปจะไม่ค่อยมี แต่ส่วนใหญ่จะเป็น ด่างประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อน ก็ถือว่าสวยนะครับผมไม้ด่างนะมันมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไปไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามันจะด่างแบบนี้ตลอดไป นะครับใบ อ่าเผลอๆใบใบใหม่เนาะนะครับอนาคตใบใหม่ ต่อไปอาจจะเป็นฮาร์ปเป็นอะไรมันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับไม้ด่างแต่ละใบนะครับเราอย่าเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมขอให้ด่างอย่างเดียวขอให้เชื้อดี เชื้อถือว่าโอเคนะครับผมถ้าแบบนี้นะครับสองพันเจ็ดร้อยรวมส่ง ถ้าพี่ๆเพื่อนรับสิบกระถางขึ้นไปยี่สิบกระถางขึ้นไปนะครับราคาอีกราคาหนึ่ง นะครับพูดคุยกันได้ นะครับท่านไหนที่จะเอาไทคอนไปเปิดตลาดนะครับขายราคาเบาๆในไทย นะครับ รับรองว่าไทคอนเป็นไม้ที่ขายง่ายขายคล่องนะครับ เนี่ยไม้อนาคตอีกตัวหนึ่งซึ่งราคาเขาลงยากมากเลย ที่เกาหลีนะครับขายดีมากเลยพี่เพื่อนนะครับถึงมาอัปเดตให้พี่เพื่อนดูกัน สั่งมาหลายชุดแล้วนะครับ เดือนนี้รู้สึกว่าสั่งมาสองสองสองรอบเนาะ สองรอบนะครับผม สองรอบรอบนี้ก็ห้าร้อยรอบที่แล้วก็ประมาณสามสี่ร้อยนะครับแป๊บเดียวก็หมด ขายดี ส่วนตัวไหนที่สวยๆเราก็ตั้งเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะครับ ไม่มีพวกมิ้นพวกอะไรเนาะ ไม่มีเลย
ตั้งแต่ลายนี้เลย โอ้ยโอ้ยไม่อย่างอ่ะ
หมดยังน้องผมเห็น
หมดละ เหลืออีกครึ่งถาด
นี่ครึ่งถาด
ห้าร้อยสิบเจ็ดต้น
เราจะพาไปดูชุด ชุด ชุดที่แล้วนะครับอันนี้ชุดใหม่นะเดี๋ยวจะพาไปดูชุดที่แล้วนะครับ เป็นดงเลยนะพี่พี่เพื่อนนะครับเป็นป่าไทคอนแล้วตอนนี้ ถ้าโตถ้าโตมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไม่ทันเลยนะ นะครับ เขาจับด่างประมาณนี้แหละ ด่างกระจายนะครับต้นจริงสวยเหมือนกัน เนี่ยยกมากระถางไหนก็จะด่างประมาณนี้ จะด่างประมาณนี้ นะครับเนี่ย สี่ใบห้าใบนะครับต่อต่อต่อกระถางหนึ่งนะครับต่อหนึ่งกระถางก็สี่ใบห้าใบพี่เพื่อน สวยเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ด่างสวยๆอย่างนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันเอาไป เลี้ยงฟอกอากาศไป เลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือเอาไป แบ่งปัน นะครับเอาไปต่อยอด เราไปดูชุดที่แล้ว ชุดชุดที่แล้วอยู่ไหน นี่นี่ก็คือชุดที่แล้ว ชุดก่อนหน้านี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยออกมาสวยทุกใบทุกต้นทุกกระถางเลยอันนี้จะเป็นเกรด A นะมันจะเป็นเกรด A ท่านไหนที่สั่งกับหนุ่มเกษตรไปก็จะได้ชุด ชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีชุด ชุดเอ่อ ด่างกระจาย แต่ชุดนี้นะครับทางร้านจะเพิ่มขึ้นเอ่อจะจะเพิ่มราคาขึ้นพี่ๆเพื่อน จะเพิ่มจะเพิ่มราคาเพราะว่าค่อนข้างที่จะสวยงาม เห็นไหม ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับเป็นไม้ยอดฮิตยอดนิยมก็ว่าได้ในตอนนี้ณเวลานี้เลยนะครับในประเทศเกาหลีใต้ นะครับชาวเกาหลีให้ความสนใจมาก สวยจริงๆดูดู ดูใบใหม่เขา นะครับ เราสั่งมาสามชุด นะเท่าที่จำได้นะสามชุด นะครับผม ก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีทุกชุดเลย นะครับถือว่าคนที่บลีดพัฒนาเนื้อเยื่อไทคอนนะครับผม ถือว่า หัวเชื้อดีนะครับ หัวเชื้อดีมากเดี๋ยวชุดนี้เราก็จะตั้งไว้ไปไว้เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะครับ สามสี่ เดือน เขาก็โตแล้วโตแล้วสามารถยกยอดได้อ่าสามารถตัด ตัดวางข้อได้นะครับผม เราไปพาไปดูกี่โมงแล้วเนี่ย อันนี้จะห้าโมงสิบนาทีแล้วนะครับ เนี่ยชุดนี้ที่หนุ่มเกษตรเก็บไว้นะครับ ชุดนี้ชุดนี้เลย เอาแบบเทพๆนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดพี่นะครับชุดพี่เลย โตแล้วนะครับลุงเกษตรไว้ทำแม่นะตั้งแม่นะครับผมอันนี้คัดเอง นะครับคัดเอง คัดเองแล้วเก็บไว้เอง รู้สึกว่าเสียดาย ไม้ที่สวยนะครับผม เสียดาย ท่านไหนมีโอกาสเก็บก็เก็บนะครับช่วงที่ราคาไม้ ยัง ยังน่าซื้อณตอนนี้นะครับผม ถ้าโอกาส โอกาสหน้าหรือวันข้างหน้านะครับผม ไม้มันเวลามันขึ้นมันขึ้นน่ากลัวมากพี่ๆเพื่อน ขึ้นน่ากลัว ก็ท่านไหนมีโอกาสเก็บก็เก็บก็รีบเก็บนะครับ อย่างภูปีกนกด่างก็น่าเก็บ ด่างฮาร์ปทั้งนั้นเลย นี่ นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับใบละพัน เนี่ย ทักเข้ามาได้ ลุงเกษตรเก็บไว้ เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องเนี่ยพี่ๆเพื่อนชาวไทย นะครับปูปีกนกด่างสวยๆเอาไปตั้งแม่ หรือจะเป็นอะคูมินาต้าหรือหรือ มอนสเตล่าหรือเอดัน มอนสเตล่านะครับผม ลาเนต้า นะครับหรือสนใจเดหลีด่างขาวด่างเหลือง ด่างประกายดาว มีนะครับผม ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ที่หนุ่มเกษตรแยกไว้แล้วนะครับผมด่างขาวเนี่ยก็คือ กระถางละ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ แบบนี้นะ สามพันห้าร้อย รวมส่งเอาไปเลย เป็นไม้ที่ สวยงามโดดเด่น นะครับดูใบ เนี่ยเปิดใบแล้วนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ทรงพุ่มนะครับทรงใหญ่ทรงพุ่มน่าเก็บ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับไทยคอนเข้ามาใหม่นะนะครับเผื่อ พี่น้องพี่ๆเพื่อนนะท่านไหนสนใจนะครับผม อันนี้หยกสยามใช่ไหม นี่หยกสยามนะครับผม เดี๋ยวจะยกยอดให้หมดเลย อันนี้ไม่ขาย ปูปีกนกนางก็ค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเลยตัดเดือนละครั้งนะครับ ตัดเดือนละครั้ง ส่วนกวักทองเทพ นะครับผม ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม มันอยู่ในร่มเกินไปนะครับใบอาจจะไม่ ทองเท่าไหร่ แต่ถ้าไปอยู่ในที่แดดประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะมีความ หน้าทอง นะครับใบเหลืองทองสวยงาม นี่ก็คือด้านบนเขาจะโดนแดดมาก สีเขา สีก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเนี่ยสีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือกวักทองเทพท่านไหนสนใจนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะ นะครับ แบบนี้เลย แยกให้แบบนี้เลย นะครับก็กระถางนี้นะครับ ตอนนี้จะขึ้นราคาแล้วนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำยากมากต้องใช้เวลาด้วยกว่าจะทำจำนวนได้นะครับผม กระถางละห้าพัน ห้าพันสาม นะถ้าเป็นไม้ที่เราชำประมาณนี้ได้แล้วนะครับประมาณนี้ห้าพันสาม แต่ถ้าเป็นชำใบที่มี อ่ามีรากแล้วนะครับผมก็จะ สี่พันเจ็ด สี่พันห้าหรือสี่พันเจ็ดประมาณนี้แหละจำไม่ได้นะครับผมท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามา ดูมีเดียม มือเสือนะครับ ตัวนี้นะครับใบละสามหมื่นนะครับผมที่เกาหลีใต้นะครับท่านไหนเก็บได้ก็รีบเก็บ นะครับที่ไทยราคาเท่าไหร่ก็ น่าจะราคาเบานะครับผมถ้าเก็บได้ก็รีบเก็บนะครับมือนี่เอ่อมือเสือ ถ้าแบบนี้ นะครับผม สี่พัน สี่พัน สี่พันเจ็ด สี่พันห้าประมาณนี้แหละครับผมกวักทองเทพนะ อืมได้ประมาณนี้เอาไป เอาไปแล้วก็แป๊บเดียวนะครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็โตถ้ามี ยอดมีอะไรเขาสมบูรณ์แล้วนะครับผม น่าจะเอาไปเก็บเอาไปเก็บตั้ง ทำสายพันธุ์ มีอะไรอีกน่าสนใจ ถ่ายแต่เดิมๆเนาะไม้เรายังไม่มีมา แบบสวยๆเท่าไหร่นะครับผมมีแต่นี่แหละประมาณนี้แหละแก้วสารพัดนึกด่างตัวนี้น่าเก็บนะครับด่างเหลือง อย่างไฟเด็กด่างเหลืองก็มีนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดู ยามเย็นนะครับผม อะไรน้องแอม โอเคครับผมสวัสดีครับ รับมาปุ๊บนะครับได้ขายปุ๊บเลยนะแม่ค้า อ่า แม่ค้าเขารับไปขายต่อนะ ลูกค้ามาแต่เช้าเลยเนาะ อ๋ออันนี้คนละเจ้าใช่ไหม อ๋อ นะครับ เนี่ยไม้ขายดีมากเลยนะครับไทคอนมอนเตล่าไทคอนนะครับผม แล้วก็ไม้ตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายเนาะ เนี่ยไม่ใช่ว่าแต่สวนหนุ่มเกษตรนะนะครับผม แม่ค้า เจ้าเล็กเจ้าใหญ่นะครับมารับที่นี่หมดเลย นะครับ วันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะมาแบบ แบบสุดๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็มีทีวีนะครับเข้ามาถ่ายทำมาในสวนเรามาถ่ายทำพวกอาคูมิเนต้านะครับหรือลานิต้า แล้วก็ไม้ด่างทั่วไปที่ราคาสูงๆนะครับ เขามาอัปเดตกันยิ่งจะ เพิ่มกระแสให้มากขึ้นนะครับคนก็สนใจนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่คือกระแส กระแสไม้นะครับในต่างประเทศนะครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับเมื่อวานเอามาห้าร้อยนะครับตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่นะครับแม่ค้า ก็มาเหมาหมดเลยนะครับผมอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมเช้านี้นะครับเจ้าใหญ่ๆมารับสองเจ้าเลย จะได้ไหม อ๋อ นะครับซันโตโซมาก็ขายดี ลูกค้ากำลังหลั่งไหลกันเข้ามา เอลซิโอ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดี อันน้องคาสโย